เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากดอกไม้ที่บานสะพรั่ง ในเดือนพฤษภาคม ดอกไม้หลากสีสันที่บานอย่างตระการตาในอี้หนิง ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั่วประเทศมาเยือน
的天，
นักท่องเที่ยวจากฉงชิ่งบอกว่าไม่คิดว่าจะเจอภาพท้องฟ้าสีคราม
这么白的云，再加上我们新疆的美超出了我的新疆。
เมฆสีขาว และทุ่งดอกโบตั๋นหลากสีสันที่สวยงามขนาดนี้ที่ซินเจียง ซึ่งคุ้มค่ากับการเดินทางมาอย่างมาก ก่อนหน้านี้พื้นที่นี้เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง แต่ทางการท้องถิ่นได้ปรับปรุงคุณภาพดิน และทำระบบชลประทาน สร้างพื้นที่ตัวอย่างของการพัฒนากว่า เจ็ดพัน ไร่ มีดอกไม้มากกว่า สิบ ชนิด รวมถึงไม้ผลและสมุนไพรจีน ซินเจียงเป็นแหล่งปลูกลาเวนเดอร์ ดอกคำฝอยที่สำคัญของจีน นอกจากนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ปลูกกุหลาบทะเลทราย และดอกดาวเรืองชั้นดีอีกด้วย ที่เขตเหอเถียน มีพื้นที่ปลูกกุหลาบกว่า สองหมื่นสามพัน ไร่ มีห่วงโซ่การผลิตครบวงจร ตั้งแต่การวางแผน การเก็บ การวิจัย และการแปรรูป อุตสาหกรรมกุหลาบมีมูลค่าการส่งออกถึงปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท คนงานในโครงการสาธิตการปลูกกุหลาบบอกว่า เดิมทีเป็นชาวนา แต่เมื่อมาทำงานที่นี่ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ และทำให้มีรายได้ที่มั่นคง ดอกไม้ช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของซินเจียง โดยซินเจียงมีพื้นที่ปลูกดอกไม้กว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่